นะครับนี่ท่านผู้ชมครับที่ชมอยู่นะครับนี่ก็มา กลับมาเขียนเป็นที่ระลึกนะครับว่ามาถึง Thailand Amazing Thailand นะครับ ภูเขาทอง นะครับนี่ก็เป็นชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่น นะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับก็คง ว่าเขาทำอะไรกันนะครับ นะครับนี่ก็ ลงนะครับ เจแปน นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ่ายเป็นหลักฐาน ให้ นะครับนี่ครับ มาสักครู่นะครับ ชาวญี่ปุ่นมาลง นะครับไม่รู้เขียนว่าอะไรนะครับ ก็มาขอพรกันนะครับ เหนื่อยเลยดิ <laughs> ธนเดชกับทาง พระมหาธนเดช นะครับนี่ครับ พระราม 8นะครับทิวทัศน์ของกทมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปด้านล่างนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โหทางลงก็จะชันหน่อยนะครับ โอ้โห ต้องค่อยๆ ตัวใหญ่ๆจะมาได้ไหมเนี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมนี่ครับความสวยงามนี่ พระประจำวันเกิดนะครับ นี่ครับพระพุทธ นะครับ ปรินิพพานนะครับ นี่ก็ ร.10ได้ มาทรง สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระบรมบรรพตภูเขาทองนะครับ นะครับณ วัดสระเกศนะครับ เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกทมนี่เองนะครับนี่ ครับนี่ โอ้โหนะครับนี่ครับความสวยงาม สารีริกธาตุนะครับ ทั้งสี่ทิศ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ เข้ามาในนี้แล้วนะครับขอให้สิ่งไม่ดี ครับที่อยู่ตามร่างกายของ ลูกคนนี้นะครับพีรวัตรคูหาบนคูหานะครับ ให้หายออกไปมาลายสิ้น สาธุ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  ไปโรคภัยไข้เจ็บ หายเลยเถิด นะครับเราก็ไปอีกช่องหนึ่ง นะครับ ความสวยงามนะครับของ สารีริกธาตุนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชม ไปชมความงามของ ครับ นี่ครับ
เชิญญาติโยม อธิษฐาน ที่เกิดได้การ แนะนำ ศาสนาสิกขาปะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ